สวัสดีค่ะ เรื่องเล่าในห้องเรียนนะคะ ตอนนี้ให้ชื่อตอนว่าว่าด้วยเรื่องของชื่อนะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยนักเรียนคนหนึ่งก็ถามครูเนว่าตอนที่ครูเนเป็นเด็ก นะคะ ช่วงประถมเนี่ยคุณครูเรียกชื่อจริงหรือว่าชื่อเล่นนะคะ ครูก็เลยบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยคุณครูส่วนส่วนใหญ่เนี่ยจะเรียกนักเรียนเป็นชื่อเล่นนะ เด็กๆก็เลยบอกว่าเอ๊ะแต่ปัจจุบันนี้คุณครูเรียกส่วนอ่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเอาใหม่ค่ะเมื่อก่อนเนี่ยเรียกเป็นชื่อจริงอ่าแล้วเด็กๆก็เลยบอกว่าแต่ปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่คุณครูก็เรียกชื่อเล่นอ่าเด็กๆก็เลยบอกว่างั้น อยากให้ครูเนเนี่ยลองเรียกนักเรียนในห้องเนี้ยเป็นชื่อจริงดูบ้าง ครูก็เลยถามว่าทำไมถึงอยากให้ครูเรียกชื่อจริงเวลาครูเนเรียกชื่อจริงเนี่ยเขาบอกว่าดูไพเราะดีนะคะก็ ส่วนนักเรียนบางคนก็บอกว่าอยากให้เรียกชื่อเล่นเพราะว่า จะได้ดูแบบ ชอบให้ครูตั้งฉายาให้หรือว่า จะได้ดูมีความ สนุกสนานอะไรเงี้ยแต่ว่าเนาะก็เลยวันนั้นเนี่ยเราก็เลยสาธิตกันคือไม่ใช่คือเราก็ลองเนาะทั้งนักเรียนเองเนี่ยก็เรียกชื่อครูเป็นชื่อจริงแล้วก็ตัวครูก็เรียกนักเรียนเป็นชื่อจริงมันก็ ดูไพเราะไปอีกแบบนะคะสมมติน้องชื่อว่า กล้าหาญเนี่ยค่ะครูก็เรียก อ่าสวัสว่าไงกล้าหาญจะถามอะไรครูคะ อ่าน้องก็เรียกครูนนทิยาครับคืออ่ามันก็จะดูแบบ <laughs> อันนี้ไปอีกแบบหนึ่งนะคะก็ แล้วเพื่อนๆล่ะคะชอบให้คนเรียกชื่อจริงหรือชื่อเล่นถ้าเป็นตัวครูเนเองครูเนชอบ ถ้าเป็นทางการหรือว่าเราอยู่ในความเป็นนักศึกษาหรือว่านักเรียนก็ชอบให้เรียกชื่อจริงแต่ถ้าเป็นเพื่อนกันเนี่ยก็ชอบให้เรียกชื่อเล่นมากกว่านะคะเพราะจะดูแบบว่า เอ่อเขาเรียกอะไรนะให้ความเป็นกันเองแล้วก็สนิทกันมากกว่าค่ะก็สามารถเขียนแสดงความคิดเห็นมาได้นะคะเรื่องวันนี้อาจจะไม่ ตลกอาจจะไม่ขำแต่ว่าก็เป็น คือเวลาอยู่ในห้องมันคือชอบที่นำมาเล่าเนี่ยชอบตรงที่ว่าเด็กเขากล้าที่จะแสดงความเห็นกล้าที่จะบอกเหตุผลนะคะชอบอยากให้เด็ก คือคุณเนจะฝึกให้เด็กกล้าพูดกล้าคิด อะไรอย่างงี้ด้วยค่ะเพราะว่าเพื่อที่ว่าเขาจะได้มีความกล้าเวลาไปเรียนรวมกับคนทั่วไปกับเพื่อนที่มองเห็นเนี่ยเขาจะได้กล้าพูดกล้าอธิบายอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะคือที่นำมาเล่าก็มีจุดประสงค์ตามนี้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ